สวัสดีครับพี่ๆวันนี้เราจะมาสอนดูนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองคำนะครับที่มันเป็นบล็อกทองคำนะครับ ก็คือเนื้อเงินบล็อกทองคำกับเนื้อทองคำเขาเป็นบล็อกเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าเขาพิจารณาตรงไหนคร่าวๆนะครับคร่าวๆจุดแรกคือจะมีเส้นเนี่ยครับเห็นไหมครับ คมๆข้างคอกับข้างแขนนะครับ เดี๋ยวจะเจาะให้ดูนะครับ นี่นะครับ หน้าตานะครับให้ดูหน้าตา บล็อกนี้จมูกจะ แหลมโด่งกว่าบล็อกธรรมดานะครับ จุดแรกนะครับ เส้นคมๆข้างคอนะครับ เส้นคมๆนะครับข้างแขนนะครับ ก็นี่มีติ่งกลมๆเนื้อเกินข้างแขนนี้นะครับ มีเส้นคมๆใต้ฐานนะครับ มีเส้น คมๆวิ่งขอบนี่นะครับขอบข้างๆบัวนี่ครับ จะมีเนื้อเกินอยู่นูนๆอยู่แถวๆตรงนี้นะครับตรงแถวๆร่องบัวนี้ ตรง ฝั่งหน้าเหรียญครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยซ้ายขวานะครับ จะยุบลงนะครับ พิมพ์จะคมชัดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับบล็อกทองคำนะครับเขาจะเป็น มันจะไม่ตรงกลางนะครับมันจะเป็นสไลด์เฉียงไป ทาง นะครับมัน จะไม่กลางนะมันจะสไลด์เฉียงยุบมาฝั่งขวาเนี่ยมันจะกินไปเยอะกว่านะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับโค้ดหนูจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเนี่ย ชัดเจนนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วจุดสำคัญนะครับตรงห่วงนี้นะครับจะเป็นรอยย่นๆนะครับนี่ ส่วนนี้เป็นขอบตัดเหรียญนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆ FC นะครับ